พระอริยเจ้าทำเครื่องรางของขลังแจกหรือไม่อธิบายด้วยขอบพระคุณมากเพื่อจะไม่ให้เสียเวลา ท่านกลับไปที่วัดถ้าหากเป็นพระหรือเป็นโยมกลับไปบ้านไปยืมพระไตรปิฎก ทีฆนิกาย ปฏิกวรรค เล่ม ทีฆนิกายศีลขันธวรรค เล่มที่9ท่านเปิดอ่านทั้งเล่ม คำตอบมีอยู่ในนั้นหมด ประหยัดเวลานะ หรือจะพูดให้สั้นก็ว่าพระพุทธเจ้าห้าม ทรงด่าไว้อย่างแสบเผ็ดอย่างหยาบคายท่านบอกว่าการทำเครื่องรางของเขาของขลังมอมเมาคนให้หลงเชื่อไม่ใช่เป็นทางที่ทำให้เขาพึ่งตนเองช่วยตนเองได้ปิดกั้นกระแส แห่งความภาคเพียรพยายามปิดกั้นสติปัญญาทำให้เขาโง่งมงายตนเองนั้นกินก้อนเหล็กแดงเผาไฟไหม้คอไหม้ปากไหม้คางไหม้ถึงไส้ตับไตไส้พุงตายเสียในชาตินี้ยังดีกว่าหลอกลวงเขาสอนเขาอย่างนั้นเพราะ จะต้องตายไปตกนรกหมกไหม้อีกหลายแสนชาติไปเปิดอ่านดูเองทั้งหมด ตั้งแต่ พรหมชารสูตรเป็นต้นไป ตลอดทั้งเล่มจะมีเรื่องอย่างนี้เรื่องเดียวจึงมีชื่อว่าศีลขันธวรรควรรคที่ว่าด้วยหมวดของศีลของพระอริยเจ้าเป็นศีลอันหนึ่งของพระอริยเจ้า เปิดอ่านนะประหยัดเวลา